บรรยากาศตอนเย็น คึกคัก เมื่อกี้มีโทรโทรมา จองหน้ากากหมู ตัวนี้เช็คดูว่าจะเหลือหรือเปล่า โอ้โห ลงเฟซไปนะ มีคนติดตามมาจาก เฟซบุ๊ก นะครับ ผลไม้นะ ผลไม้ แตงโม แตงไทย แก้วมังกร นี่ ก็ต้องย้ายอุปกรณ์อยู่บ้านนี่
อยู่ในมือ
ไม่งั้นกระดูกสันหมูบ่
เปิดไปนิดเดียว
เออกระดูกสันหมูก็มี
เจ้าก็ดีมือค่อยทำงานที่ยัง มือค่อยทำงานจักโลด
เจ้า เจ้าเฮ็ดมา
โอ้กระดูกติดมันเลยเนาะ
ก็จังว่าใส่ถุง
ทางนี้ก็มุ่งไปมุกดาหาร ส่วนทางนี้ก็มุ่งไปดอนตาลโอ้แซงกันโอ้ยอันตราย โอ้ย ให้ดูบรรยากาศหน้าร้านยามเย็นนะครับ หกโมง ครึ่งนะฮะหกโมงครึ่งตอนเย็นนะฮะสิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะ ดีว่าหกโมงเย็นสามสิบห้านาทีนะหกโมง ก็จะ ทางนี้จะค่ำเร็วหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่เขต เรียกว่า เขตแนวตะวันออกเกือบสุดนะถ้าจะพูดถึงนะมันก็ จะค่ำพอๆเขตตะวันออกเกือบสุดที่สุดเลยก็คือแถวผาชนะไดจังหวัดอุบลราชธานีก็แนวริมฝั่งแม่น้ำโขงนั่นแหละซึ่งมันก็ จะ หย่อนออกไปไกลกว่ากันนิดนึงแต่ไม่ได้ ไม่ได้ต่างกับตรงนี้เยอะนะถ้าเทียบเป็นนาทีแล้วก็ อยู่ในแค่ไม่กี่นาทีเองเวลาที่เขาจะมืดเร็วกว่าเราหรือว่าสว่างเร็วกว่าเราอะนะเพราะว่าถ้าไปเทียบนะไปเปิดดู ใน Google Map หรือแผนที่โลกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอ่อตรง ตรงเอ่อเขตตรงผาชนะใดนะ ตรงนั้นนะที่อุบลราชธานีนะที่จังหวัดอุบลราชธานีนะเขตแม่น้ำโขงตรงผาชนะใดนะจะเป็นเขตตะวันออกสุด เห็นเขาเรียกว่าเห็นตะวันก่อนใครในสยามนั่นนะ ซึ่งก็คือแนวริมฝั่งแม่น้ำโขงนั่นแหละ ก็คือเป็นแม่น้ำโขง ที่เอ่อ ไหล กั้นระหว่างไทยกับลาวนะฮะ อันอันนี้ก็เหมือนกันนะนะซึ่งก็ไม่ได้ เยอะแยะกว่ากันมากมายเท่าไหร่นักนะฮะ ก็อำเภอดอนตาล นี่ ทางนี้เข้ามุกดาหารตามที่บอกนะ ก็ วัดท่าอากาศนะวัดท่าอากาศจากตรงนี้ไปแม่น้ำโขงก็อยู่ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะ ถ้ามีเส้นทางตรงๆตรงนี้ไปนะทะลุไปตรงนี้ นี่นะ ไปฝั่งทิศตะวันออกนะตรงนี้ฝั่งทิศตะวันออกนี่นะเลยตรงนี้ไปเลย ป่าตรงนี้ไปนะก็ถึงแม่น้ำโขงละนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจบด้วยพระอาทิตย์ตกดินสวยๆที่ บ้านนาโพ ตำบลโพไซอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับ เขตตะวันออกเกือบสุดของประเทศไทยเลยทีเดียว ครับผมสวัสดีครับ ตะวันออกสุดคือ ผาชนะใด นี่เกือบสุด อิ่มสุขครับ